ชมค่ะมากันที่เรื่องราวนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ใกล้แล้วนะเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน
เด็กดีต้องมีหน้าที่ 10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยอะไรอ่ะแจ็คลีน
1 2 3นับไม่ได้แล้วเพราะวัยเรามันล่วงเลยแล้ว
ไม่ใช่อะไรมันไม่ได้มีแค่10อย่างแล้วเด็กสมัยนี้ไหนจะต้องสร้างคอนเทนต์ดีๆอีกนะไหนจะต้องตัดคลิปลงโซเชียลอีกคุณผู้ชมค่ะอ่ะพรุ่งนี้วันเด็กแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเลยขอจัดภาพครอบครัวแบบดาราแบบน่ารักน่ารักนะอุ้มลูกออกงานกันแบบว่าสนุกสนานเฮฮามาก
ค่ะ อ่า จริง เพียบเลย
คุณผู้ชมไปดูกันนิดนึงละกันเพิ่มความน่ารักกันหน่อยจ้านี่มีทั้งครอบครัวพุทธกับจุ๋ย
ค่ะ อุ้ย ท่านประธานพีเจ
มาในธีมชุดสีแดงค่ะ
โอ้แต่งเป็นพี่เต๋าสมชายเลยสกอตแดงอะ
นะคะ เนี่ยแหละก็มาสวีทแฟนๆนะหรือจะเป็นพี่ชายกับวิกกี้นะ
อ่า
พาลูกชาย2คนค่ะมาเล่นเกมเอิร์กอาร์คเลย
โอ้ย โตแล้วเนาะ
ลูกชายเขาหล่ออุ้ยพี่วิกกี้ยอมให้ตัดผมแล้วนะคนเล็กอ่ะ
ใช่ เนี่ยพี่เบนพี่มิก
นะคะ พี่เบนพี่มิกก็มาลูกสาวโตเป็นสาวแล้วค่ะอ้าวทางด้านพี่แอนอลิชาก็มากับลูกสาวอีก2คนเช่นเดียวกัน
อ่า โอ้ยโตเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียวว่ะเผลอแป๊บเดียวเลย
น่ารักน่ารักน่ารัก เช่นเดียวกับหนุ่มนิวชัยพลค่ะเผลอแป๊บเดียว
เออ
ลูกชายน้องทิวทัศน์ไงคนนี้
คุณผู้ชม
โตเร็วจริง
คือเมื่อปีก่อนน่ะน้องยังอยู่ในท้องอยู่เลยนะตอนนี้น้องคลอดออกงานนี้แล้วอะ
ฉันรู้สึกว่าเขาเพิ่งแต่งงานไปไม่นานนี้เองอ่ะ
จริงแล้วลูกคนที่สองอยู่ในท้องภรรยาเขาแล้วนะโอ้
โอ้ยตายแล้วลูกดกอ่ะยังมีครอบครัวของคุณนานากับลูกแฝดด้วยบีน่าบุ๊กลินนะคะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือคุณแม่ยังสวยค่ะ
ค่ะ อุ้ยโตแล้วว่า ค่ะ
โอซาแวง
เออ
จูงมือลูกสาวอุ้ยน่ารั
จร
กิ
งอันนี้คือแบบว่าไม่ได้ออกงานเลยอ่ะเพิ่งได้เห็นเนี่ยโอ้นี่พี่บีก็พาลูกมาด้วย
ค่ะเป็นอาหมวยอาหมวยนี่ค่ะ นะแล้วก็ที่ร้อนแรงอย่างกับไฟเออร์เลยต้องยกให้กับบ้านนี้เลยนะคุณกาย-ฮารุคุณผู้ชม
อ่า
พาสามยอดกุมารน้องคิรินน้องไนล่าแล้วก็น้องเอเดนค่ะมาเล่นกิจกรรมด้วยน่ารักนะบ้านนี้เขาสายลุยๆนี่ไง
เออ ต้องเอาดอ
รถแทรกเตอร์ไปเลย
ใช่
อ่ะแล้วก็พร้อมเปิดใจเรื่องที่คอนเทนต์บุกป่าลงน้ำลุยโคลนนะคะกับแก๊งเด็กเซาะกราวถึงต่างจังหวัดเลย
นี่ไง
ทำเอาหลายคนชื่นชมกาย-ฮารุเฮ้ยเลี้ยงลูกติดดินมากเลยนะบ้านเนี้ย
<chuckles> เออ คือติดดินมากเรียกว่า
เขาให้สัมผัสกับธรรมชาติอะพี่แจ๊ค
ติดดินติดโคลน
นะแล้วก็แถมยังให้สอนให้รู้จักการใช้เงินด้วย
ค่ะ
งานนี้ค่ะพ่อกายแล้วก็ฮารุนะฝากขอบคุณแฟนๆที่ยังคอมเมนต์ให้กำลังใจแม้จะเจอดราม่าบ้างในบางที
อืม
โดยงานนี้แม่ฮารุนะยังทดสอบความสามารถลูกๆด้วยนะกลางวงนักข่าวด้วยการถามลูกๆว่าพี่ๆเนี่ยที่มาถ่ายหนูอยู่เนี่ยเขาทำงานอะไร
เออ
ไปดูซิสามยอดกุมารเขาตอบถูกก็เปล่าไปดูค่ะ
อาชีพถ่าย
อาชีพถ่าย
ถ่ายรูปไคโยตี้
อาชีพอะไรคะที่พี่เขาทำอยู่ฮะ
อะไรนะ
นักข่าวนักข่าว
เอ้ย
อาชีพพวกหนูคืออะไรคะ
ถ่าย
เออ
ถ่ายให้เขา ทำให้เขาถ่าย
ทำให้เขา
มามิดาดาสอนว่าถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์
เขาจะเรียกเงินว่าเงินปึก
ไหนล่าไม่เอา
เงินปึก
เงินปึกที่มันไม่ใช่เงินในบัญชีนะเป็นเงินสดก็ดีใจที่แบบ สิ่งที่เราเป็นมัน ไปถูกจริตหลายๆคนหลายๆครอบครัวค่ะรู้ว่ามันก็ดีใจแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์แล้วหลายๆคนบอกว่าเอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจในตัวเองที่แบบ คนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ
น่ารักนะบ้านนี้
แหมพ่อกับแม่ถามอะไรไม่เกรงใจคิรินเลยนะคะ
เออ
ตาลอยไปแล้วลูกหนึ่งเอ้ยเอเดนนี่ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ นะ
อยู่แบบวิญญาณลอยไปเลยอ่ะ
แต่น้องน่ารักหมดเลย
ตอบคำถามดีมากค่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อกับครอบครัวพุทธจุ๋ยนะคะกับลูกชายน้องพีเจ
ค่ะ โอ้ย
2 ขวบ
เอ็นดูมากเลยเต้าพีเจ 2 ขวบแต่
คุณผู้ชม อันนี้เด็ก 2 ขวบ ฉันคิดว่า4ขวบแล้วเนี่ย
โตเป็นหนุ่มแล้วอะเออ
นะคะบอกเลยว่าเป็นงานสุดๆค่ะ service แฟนๆทั้งบนเวทีแล้วก็กลางวงสัมภาษณ์ด้วยนะแล้วประธานพีเจฉลาดเกินวัยมากคุณผู้ชมเป็นไวรัลล่าสุดเลยจิ้มนิ้วชูสพี่ต้นหอม
ค่ะ เออ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเลือกพี่ต้นหอม
เลือกพี่ต้นหอมค่ะ
ค่ะนี่นี่สวยสุดคนนี้ต้นหอม
สวย เขาถามว่าใครสวยสุดก็จิ้มพี่ต้นหอมเลย
ใช่เออ
บอกว่าสวยแล้วจะไปนอนบ้านเขาด้วยนะ
ไม่นอนห้องพีเจแล้ว
จะไปนอนบ้านพี่ต้นหอมแต่ใดๆพ่อพุธค่ะกลับ
อืม
shot feel ลูกชุดใหญ่เลย
เออ
วิดีโอคอลไงไปหาพี่ต้นหอมตอนไม่แต่งหน้าไงพีเจจำไม่ได้เลยลูกเอ้ย
ค่ะ เอองงงนี่คือใคร
นะคะแหมไม่ได้กรีดอายนิดเดียวจำน้าไม่ได้เลย
เออ
แถมปิดท้ายพี่เจนะยังโชว์ skill ซุปตาฟันน้ำนมด้วย
อ่า
การเต้นต่อหน้ากล้องนับร้อยค่ะส่วนเพลงที่ชอบโอ้โหบอกเลยวัยรุ่นมาก
ค่ะ
ป๋าเอกชัย
เออเขาชอบเพลงวัยรุ่น
อย่าปล่อยให้หมามันกัด
เออ
จะเป็นเพลงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังแต่ไหนๆนะคะใส่เลือดลูกละลายอย่างพีเจมันอยู่ใน
ค่ะอืม
DNA ไงเพลงป๊อปป๊อปกังนำสไตล์ก็มากังกังกังนำสไตล์
อ่า ค่ะ อ๋อ
A P T อะไรอ่ะ
อาปะถืออาปะถืออาปะถือปะถืออาปะถือปะถือ
อาปะทืออาปะทือ พี่โรเซ่นะคะของพี่โรเซ่เนี่ยพีเจก็เต้นได้ครับเอาไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามโยนบอลใส่ลูก ลูกไม่เตะเลยครับ แต่ถ้าเปิดเพลงมาปุ๊บ เต้นมาก ใช่กังนำสไตล์เต้นยังไงนะลูกอบปับ อบปับ อาพัชชือเต้นไงอาพัชชาพัชชืออาพัชชาพัชชือ กำลังจะเต็มตัวจะอาบน้ำแล้วพี่ต้นหอมบอกว่าอีพุทธฉันหน้าสดมากเลย เดี๋ยวหลานจะตกใจ ปรากฏว่าพอเปิดกล้องวิดีโอคอลปุ๊บก็คือ เหมือนคนละคนกับที่อยู่ในโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พี่เจก็ จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยและใครสวยที่สุดใครสวยที่สุดในแกรมมี่เลยครับ อ่ะพี่เจป๊าป๊ามีคำถามน้องอึเหม็นหรืออึหอมครับ
เหม็น
เหม็น
เอ็นดูคือแบบนี้
ใค รสวยที่สุดนะ
ชอตเจ๊ชอตโอ้ยทำงานเป็นนะคะรู้เลยว่า
พี่ชอต โอ้โห
เจ้านายคือใครนะคะ
รู้เลยว่าพ่อสอน
โอ้แต่ว่าจริงๆยายจิตสอนเขาบอกมาน่ารักนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ช่วยเลี้ยงน้องในการ
เอาให้จิตสอน ค่ะ
ดมแพมเพิร์สน้อง
โอ้
ถ้าเริ่มมีกลิ่นแล้วก็คือต้องแบบแม่แม่พ่อพ่อมาเปลี่ยนให้หน่อย
เหม็นเหม็นเหม็น
โอ้นะคะอ่ะมาดูกันต่อ
น่ารักดี